สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้นะครับ ผมก็พามาเบิ่งวิถีชีวิตคนลุ่มน้ำสงครามครับ เมื่อฝนตกน้ำหลาก เขาเจ้าเฮ็ดแบบใดอยู่กินแบบใด หาหยังกิน มาเบิ่งครับ
แม่นครับ
นี่ครับ
ไปเลยบ่ขอบ่ขอไปเลยไปเลย
ฝนตก ในน้ำก็มีปลาในนาก็มีข้าว ชาวบ้านที่อยู่อาศัยในแถบลุ่มน้ำสงครามนี่ครับ
อย่าว่าบ่มี
เพิ่นก็เลย จับแห จับมอง จับสวิงจับสะดุ้งครับ
ก็หลายไปไปหลายเขามันน้ำอันนี้มันถึง
มาหาดักปลา
แล้วกุ้มตัวน้อยๆนี่ตัวละสองขีดสามขีดนี่ ค่อยน่าเอาขึ้น
ปลาที่มาในน้ำนะครับ ในส่วนมากนะครับ เป็นปลาที่ขึ้นมาจากแม่น้ำสงครามนะครับ
อ่ะ
แม่น้ำสงครามแล้วก็
เออไปไปขึ้นไปอีกไปอีก
แม่น้ำโขง
ฮะ
นะครับ
บ่บ่ยังอยู่คือเขา
น้ำได้ไหลท่วมทุ่งไร่ทุ่งนาป่าบุงป่าทามครับ
เจ้าขึ้นไปพุ่นละ เฮียงๆกับ
ปลาในแม่น้ำสงครามนี่
ฟอดพุ่น
ถือว่าเป็นปลาที่
เขาห่างกันจักสองสะดุ้งแล้วเจ้าก็วางรถ
แซ่บ แซ่บที่สุดใน แถบนี้ครับ แถบอำเภอศรีสงครามอำเภอนาทม นะครับ อำเภอนาว่านี่ปลาน้ำสงครามนี่
ยกยกดูหันยกดูหัน
แซ่บกว่าหมู่ครับ
ยกโซ่มึงดูจังไหนดู
นี่นะครับ
อู้ มาเดียวได้หัน
ไทบ้านสองคนนี่ก็มาก่อนหมู่นะครับ
บาทเดียวได้หัน
มาก่อนหมู่ก็มาหว่านแห
จากไหลออกมันไหลเข้าลงน้ำบัดนี้เนาะ
เมื่อกี้นี้เพิ่นก็เอา ปลาขึ้นตัวบักใหญ่นะครับ เพิ่นได้สี่ห้าตัวละตัวละสองสามกิโลครับ
ตัดบ่ครับ เพิ่นไปตัด
ปลาบุ่งปลาทามนะครับ
ได้เราอัน
บ้านเฮานี่ก็
ได้เราอันนั่นไปน้ำ
ถือว่า
กองหนึ่ง
เป็น
ดาวพร้อมนี่ได้อยู่
หม้องเพาะพันธุ์สัตว์น้ำ ได้ดี ที่สุดนะครับ เมื่อน้ำขึ้นนะครับ ปลาในแม่น้ำ น้ำโขงนะครับสิขึ้นมาวางไข่ในป่าบุ่งป่าทามครับ ตกแม่แผ่ลูก แล้วช่วงน้ำลงนะครับ มันก็สิลงไปในน้ำ
มีกันน้อยเดียว
แล้วก็เหลือแค่บางส่วนนะครับ
จำเมื่อบ้านพ่อก็ขึ้นไป
ที่อยู่อาศัยอยู่ในน้ำสงครามนะครับ
ได้หลายบ่ครับ พอจะเอาเบ็ดมาจอยเป็นผู้ถือเบ็ด
คน ลุ่มน้ำสงครามนี่ครับ ก็เลยมีอยู่มีกินในช่วงหน้าแล้ง
เฟียด หาหาโลครึ่งเลยปะโด
เพราะว่า ลูกเต่า
ปะโดบ่ จี้บาแรก
ปลาพวกนั้น
จี้ว่าสองอยู่กลางจี้ว่าสามอยู่ข้าง
ยังอยู่ ในลุ่มน้ำสงครามอยู่ครับ
ไม่ได้เว้ย
มันก็ลงไปบ่เบิด
โอ้แล้วปีนปั๊บ
นี่แหละครับม่วนครับ อีสานบ้านเฮา คันฝนตกนี่
เขาไม่ได้อย่างคือเรา
ถือว่าม่วนนะครับ ฝนตกมื้อใดของกินมามื้อนั้นครับ บอกเลย ความสุขของคน อีสาน ความสุขของคนลุ่มน้ำสงครามครับ คันฝนตกนี่ม่วนครับบ่ได้อยู่เรือนอยู่ซ่านกันละ คือออกหาอยู่หากินครับ เพื่อดูแลจุนเจือในครอบครัวนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับไทบ้านนะครับ ออกมา เบิ่ง
ค่อยดี
ออกมาแยงออกมาซอมเบิ่งว่า ปลามันมาหรือยังมันมาฮอดไสแล้ว แล้วมื้อแลงเขาเจ้าสิลงกับดักนะครับ ลงกับดักดักปลานะครับ ดูนะครับ เบิ่งๆนะครับไทบ้านเพิ่นกำลังหว่านแหหว่านลงไปแล้วครับ ได้บ่น้อได้หรือบ่ได้ครับ ดอกนี้ อ่ามาลุ้นกันครับ ก็ มีอยู่สองคนครับตอนนี้ที่ลงหว่านแหเนี่ย ตอนนี้ก็ไทบ้านนะครับในเรามาเบิ่งละ อ่า เบิ่งลาดลาวเบิ่งทรงว่ามันคือบ่ แต่เบิ่งบรรยากาศนี่ก็คือๆอยู่ครับมื้อแลงนี่เพิ่นจัดการแน่นอน อันนี้ผมก็สิพาไป ขี่รถนะครับเลาะเบิ่ง นะครับเลาะเบิ่ง บรรยากาศข้างทางครับน้ำท่วม อันนี้ก็เป็นแพสะดุ้งครับ ยาม น้ำอวยหรือยามน้ำลด เพิ่นจะเอาแพสะดุ้งออกไปตึกสะดุ้งครับกลางแม่น้ำสงครามกลางแม่น้ำยามเลยครับ อันนี้ก็เป็นสะพาน แม่น้ำยามครับสะพานข้ามแม่น้ำยามอยู่ที่บ้านปากยามครับ เบิ่งบรรยากาศตอนแลงๆนะครับ น้ำท่วมนะครับน้ำท่วมป่าบุงป่าทาม นะครับป่ามันก็สิมาวางไข่อยู่แถวในป่านี่นะครับ อ่า เพราะว่ามันเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำชั้นดีเลยครับ ในป่าบุงป่าทาม เพราะว่าลวกลูกปลาพวกนี้มันสิเจริญเติบโตเร็วครับ ในป่าบุงป่าทามนี่เพราะว่ามีแมลงมีสัตว์น้ำมี สัตว์เกือบนับล้าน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 ชนิดนะครับ ในป่าบุงป่าทามนี่ครับ อ่าเบิ่งบรรยากาศครับป่าบุงป่าทามตอนนี้ก็ อ่าฟากพุ่นมาครับมองน้ำขาวๆพุ่น นั่นก็เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาครับน้ำได้ท่วมขึ้นไปละ นี่ครับ เอาละครับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะครับ คลิปหน้ามาติดตามกันต่อครับว่าเฮาสิได้เบิ่ง อิหยัง ขอบคุณครับสวัสดีครับ